ครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้เราเดินจากร้า
กำลังจะกลับแล้ว
<laughs> นพี่กุ้งแล้วนะครับ
ครับ
ร้านพี่กุ้งแล้วนะครับ
ครับ
มี
ร้านพี่กรุง
พี่กุ้งนะ
ใช่กินข้าวเสร็จแล้วก็มาเดินเล่น
เดินเล่นนะครับที่สนามหลวง2 โซน
ใช่ อมรเก่า
อมรเก่า
นะ
นะครับผมเจอร้าน
แล้วพอดีเจอร้าน
เด็ด
ใช่ ก็เป็นร้านที่ขายเครื่องเสียงบ้านเขาเรียก home อ่ะ
เครื่องเสียงใช่เชิด home theater
ชุด home นะ
ที่
แต่
แต่คุณภาพ
ใช่เพราะว่า
เพราะว่า ดูแล้วนี่ตัวนี้
อันนี้มันเยอะ
ชุด Infinity
รุ่นอะไรนะ รู้รุ่นไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ใช่
ต้องให้พี่เขาบอก
พี่อันนี้ Infinity รุ่นไหนพี่พอรู้ไหม
ที่วัดมันเดินเป็นอย่างเลย
อ๋อ
แล้วตัวนี้พี่ขายเท่าไหร่ครับพี่
ชุดเนี้ยครับชุดนี้มันมีตัวไหนตัวนี้ตัวนี้แล้วก็
อ๋อแยกขายครับ
อ๋อแยกขายอ๋อแยกขาย
แยกขายได้ด้วย แต่ถ้ารวมกันเท่าไหร่พี่
ประมาณ10,000 กว่าบาท
10,000 กว่าบาท
10,000 กว่าบาท ตัวนี้กับตัวนี้นะกับคู่นี้เนาะอ๋อ
แล้วถ้าเกิดเป็นยามาฮ่าคู่นี้นะครับ
เออ
NS 50นะครับ
นั้น7,000
7,000
คู่ละ 7,000
7,000เองเหรอพี่ ถ้าซื้อใหม่นี้ หลายหมื่นเลยนะ
หมื่น
ใช่
โอ้
เออ มีเยอะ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 พี่เป็น
3 วายเลยนะคุณ
3 วาย
3 วาย 4 speaker 6 โอห์ม250
เออ
วัตต์
เออ อันนี้ไม่ได้เคยไม่ผิวใช่ไหมฮะเดิมเลยฮะ ของเดิมเลยนะพี่นะ น็อตยังไม่ขยับ
แล้ว
แอมตัวเนี้ยแอมตัวนี้สวยจังหน้าเนี้ยเนี่ย
ตัวไหนแอมจะเอาตัวไหนกัน
ตัวเนี้ย
ยามาฮ่าตัวนี้เท่าไหร่พี่
เออ
6,800
6,800ไปบ้านเรา ส่วนบนล่ะ
อืม
เป็นแอมขยายนะ
ครับ
7,000ครับ
อืม
7,000แล้วตัวนี้นะครับตัวนี้มันคืออะไรครับ
ขยายเหมือนกันครับไพโอเนีย
ขยายเหมือนกัน
เฮ้ยแปลกดี
สวยนี่เนี่ย
ก็6,500
6,500
กี่วัตต์ตัวเนี้ยพี่ตัวนี้
ข้าง80 วัตต์อะไรเงี้ย
อ๋อข้างละ80 วัตต์นะ เอ้ยแต่80 วัตต์แล้วของอย่างนี้นี่มันคูณด้วย2คูณด้วย3นะ
จริงเหรอ
เออวันนี้ผมไปหาคำตอบมา
เยี่ยม
เครื่องเล่น
โซนี่ เครื่องเล่น
อืม
พี่เข้ามาใกล้หน่อย
<laughs>
ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้12,000
ทำไมตัวนี้มันถึงสูงอะครับ
เป็นรุ่นท็อปของ
เอาเหรอ
อ๋อรุ่นท็อปของ
เอ้ยดู X777
ครับ
เออ
อ๋อมันก็เลย ราคาแรงนิดนึงนะครับผม
ครับผม
ส่วนตัวนี้ล่ะครับพี่ ตัวนี้มันใช้งานได้ไหม
ใช้ได้ครับ
มันเป็นคืออะไรครับ
เป็น home theater ครับ
home theater
แล้วคงน่าจะออกเป็น
ราคาล่ะครับ
ประมาณ5,000
5,000
อืม
ส่วนตัวนี้เป็นไพโอเนียเครื่องเล่นใช่ไหมครับ
เครื่องเล่นแผ่น
ใช่
เครื่องเล่นแผ่นมันสามารถเปิดไฟล์พวก audio ได้ไหม
มันก็หมดแล้วมั้ง
พวกแผ่นเพลง
แผ่นเพลงทั่วไป
ใช่
เอ้ยหมดแล้ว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 
ราคา ฮะ
มันได้หมดแล้วมัน DVD มันก็ได้ทุกแผ่นแล้วพี่เออ
รอราคาเท่าไหร่พี่
800 1,000
800 1,000
ผมขอดูได้ไหมผมอยากได้อยู่
ครับ
ยกช่วยเอามาให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ยกได้เลย
อ๋อยกให้ได้เลยเหรอ
มายกมา
มันมีสายนะ
เนี่ยเราช่วยล้างดู
พี่ก็เอามือออกหน่อย
อ๋อ
หรือว่าเข้าไปดูข้างหลังด้านหลัง
เอาดูด้านหลังได้
แล้วหลังนะพี่อย่าลืม power bank นะ
ครับ
เอออ๋อตัวนี้มันก็มีอันนี้ด้วย
แต่ก็ชอบ หลายตัวจังอ่ะ
ไม่อันนี้มันเป็นตัวอ่านอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่บิ๊กไบ
ใช่
ไม่ใช่
ซีดีไบ
ที่
ใช่
พอดีมี receiver อยู่แล้วก็เลยอยากได้เครื่องเล่น
อ๋อ อ๋อใส่ได้เลย
ใส่ได้เลย แล้วตัวนี้นะครับ
เหมือนกันครับเป็นเครื่องเล่นแผ่นเหมือนกัน
เครื่องเล่นแผ่นเหมือนกัน
ไหนอันนี้เหรอฮะวันนี้มันสวยกว่าวะ
นี่ RW เออนี่สวยกว่านั้น
ใช่
ราคาล่ะครับพี่
ตัวนี้1,200
1,200
อืม นี่อันนี้ลำโพง
อันนี้ EQ แล้วก็อันนี้คือ
receiver ซันซุย
receiver ซันซุย
ซันซุย
ญี่ปุ่นเลยนะ
ใช่
หรอ
ใช่ ใช่ครับ เท่าไหร่พี่ตัว receiver ตัวนี้
ตัวนี้6,500
6,500
เฮ้ยซื้อไป
ทำไมขายถูกจังเลยอ่ะ
ตั้งหน้าซื้อไปตั้งหน้าบ้านบอกรสนิยมได้แล้ว
ทำไมพี่ถึงขายถูกจังเลยเนี่ย เดี๋ยวดูขออนุญาตดูข้างหลังกันนะ
ครับ
สุดยอด ไหนดูเจ๊
มาตรงนี้นี่
งามา
อ๋อ
นี่ไงมันยังใช้สายนี้อยู่เลย
อ๋อใช่
ที่เป็น 5 เส้นอ่ะ
แต่ตัวนี้ก็สวยนะผม
อันนี้ก็เป็นซูเปอร์นะ ซูเปอร์เฮ้ยแต่ผมว่าตัวเนี้ยแม่งเจ๋ง
ใช่ receiver ตัวนี้เป็นญี่ปุ่นเลยนะแก ซันซุย
เหรอเฮ้ยผมไม่เคยได้ยินยี่ห้อนี้นะเว้ย
แหม
จริงเหรอ
ใช่
อ๋อ เออ
เครื่องเล่นซีดีเหรอ ต่อราคาได้ไหม คุยกันหลังบ้าน
ต้องคุยกันหลังบ้านครับเรื่องต่อราคาเนี่ย
อ้าว
นี่แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น ลำโพง
ชุด home theater ยามาฮ่า
คอมพิวเตอร์
ฮะ
5.1
5.1
กี่บาทกันเนี่ยชุดนี้
ชุดนี้2,000ครับ
2,000
2,000 เอ้ยไอ้2,000นี้คือลำโพงชุดนี้นะโอเคเออ
นี่ด้วยนี่เนี่ย เพราะว่านี่ 5.1
เครื่องเล่นนะเครื่องเล่นตัวนี้เหรอตัว อันนี้ไม่ได้ดิอันนี้มันออก 5.1 ไหมไม่อ๋อออกเหมือนกันได้ใช่ไหม
ใช่
อ๋ออันนี้มันก็ออก 5.1 เหมือนกัน
เปิดทุกวันไหมครับ หรือว่า
เสาร์อาทิตย์
เสาร์เฉพาะเสาร์อาทิตย์
เฉพาะไทยใช่
แล้วถ้าเกิดจะมายังไงครับ คุณเทพครับ
ครับ
ถ้าจะมายังไงครับ
<laughs> มาวันเสาร์อาทิตย์ก่อนครับแล้วมาจอดรถตรงนี้ครับ
ส่วนต่อขยายสอง
ส่วนต่อขยาย2
ส่วนต่อขยายสองอมร
แล้วก็มาเดินหาโซนอมร อมรเก่านะแล้วก็มาหาพี่อะไรนะ
แล้วก็ พี่ชื่ออะไรพี่
อ๋อวุฒิครับ
คุณวุฒิ
พี่วิทย์เอ้าคุณวุฒิอ่ะอ๋อ
เบอร์ติดต่อครับ
เบอร์อะไรเอ่ย
084ครับ
084นะ
084
557
557 นะ
557
0845
0845
ครับ
ไปกอดูเอาเอง
ก็ด้วย
ครับ
เฮ้ยมีหม้อแปลงแบบอย่างนี้ด้วยว่ะ
อันนี้อะไรเนี่ย
แฟนเป็นไฟ100 โวลต์ครับ
ใช่แปลงเป็นไฟ100 โวลต์เลยตอนแรกผมคิดว่าออกซิเจนปลา
อ๋อเหรอ
เหมือนเลย นะ อ่ะง่ายๆก็ลองมาเที่ยวชมดูนะฮะชอบอันไหนก็โทรศัพท์หาพี่เขาได้
ครับ ใช่
เผื่อมีจัดส่งก็ว่ากันไป
มีส่งออนไลน์ไหมพี่
ก็ถ้าสั่งก็น่าจะได้อยู่
น่าจะได้นะ
น่าจะได้โทรมาติดต่อเองแล้วกัน
ได้นะฮะหรือว่าอยากได้อะไรก็ลองหาดูลองคุยกัน
ครับผม
นะฮะพี่เขาใจดีอยู่แล้วเขาอายกล้องอ่ะ
ได้
คนอายกล้องมักจะใจดีอ้าวจริงไหมเนี่ย
ครับผม
นะ
ที่จริงเรามีแผ่นนะ เสียอยู่นู่น
ใช่ อ๋อใช่
ไม่งั้นจะลองฟัง
โอ้โห ได้
มีเพลง สนามอารมณ์ไหม เสียบแฟลชได้ไหม
<laughs>
ไม่ได้
ไม่ได้ดิเครื่องอย่างนี้ไม่ได้เครื่องแบบนี้เอ้ยได้เหรอ
ได้เหรอ
เอาไหนลองดูดิโอ้โหไปดูถูกเครื่องเขา
อ่ะ
เสียได้เหรอ
เสียบได้เลยพี่เขาโคตรใจดีเลย
อ๋อนี่ไง
อ่ะพี่เลือกโหมดให้หน่อย USB Connect
ใช่
Connect ก่อนก็ได้ไม่น่าจะใช้เพลงนี้ เอาเพลงลูกทุ่งหน่อยนะกันนะ
มีชื่อบอกด้วยเปล่าเนี่ยไม่มีใช่ไหม เพลงลูกทุ่งเหรอ
เพลงลูกทุ่งหน่อยมันต้องเข้ากับ
อ๋อลูกกรุงป่ะ
เข้ากับบรรยากาศ เครื่องเสียงนะครับผม เรียกครับ
Welcome. How much?
อ๋อเนี่ยโอ้โห
เพิ่มเสียงให้ผมหน่อยครับ
ชุดนี้เราประกอบด้วยยามาฮ่าตัวนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เครื่องเล่นตัวนี้ สองบนนั้นไม่เกี่ยวเลยนะเป็น3ทางตัวนี้เท่านั้น
ไม่เกี่ยว
โอ้โหเฮ้ย
เป็นไง
จบเลย พี่ครับตัวนี้มันสเปคยังไงอะกี่วัตต์ พอรู้ไหม
250 วัตต์นะ
250 วัตต์
5.1 HDMI 4K
ฮะ
ดูหนังฟังเพลงได้
พี่ทำไมขายถูกจังเลย
แล้วลำโพงตัวนี้ก็เป็นของ Yamaha 3ทางนะครับ
มีตังค์ซื้อไปเลยดีกว่าไหมกลับบ้านเลยไหม ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
250 วัตต์นะครับนะลองดูนะฮะ
สามทางเลยนะคุณ
3 ทางใช่คุ้มแล้ว มาครับผมขาฟังครับ เฮ้ยอันนี้ของ Japan ด้วย Yamaha Japan ด้วยหายากละหายากละผมบอกไว้ก่อนนะตอนนี้ถ้าใครเจอ
ใช่ครับ
Yamaha Japan อะให้เก็บไว้
เก็บเพราะ
เพราะว่ามันพักหลังมาจากอินโดนีเซียมาจากจีนหมดละ
ใช่ครับ
นะ แต่เราก็ไม่ได้บอกว่าของจีนมันไม่ดีแต่ว่า Yamaha มันต้องของญี่ปุ่นดีเนาะ
ถ้าเลือกได้ก็ของดีๆ
เออใช่ ค่อนข้างสวยสภาพ 90% หมดอะ นี่หน้ามันพี่เบน
ครับ
หน้ามัน เอ้ยดูหน้ามันก็พอแล้วสมกับราคาแล้วดูไม้ขนาดนี้ ไม้ใช่ไหม
ไม้สิ
ไม้ เออ นะฮะ
ชอบมากเลย
ใช่
ลูกนี้มาตั้งนานแล้ว
ครับ โอ้ยโทษครับของแพงครับ
แต่คือพอดีมันมีเสียงฝนตกได้ยินอยู่ใช่ไหม
ใช่ ได้ยิน เอ้ยมันน่าตัดเสียงโกโปร ชอบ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  อ๋อเลือกไอ้นี่ได้ อะไรเรียกอะไรนะเหมือนแบบตั้งแบบออโต้ไว้เหมือนแบบ โหมดอะโหมดไว้ โหยมันออกมาครบหมดเลยนะเสียงร้องเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะ
ย้ำดิพี่ ลำโพงคู่นี้3 ทางเท่าไหร่นะ กี่บาทนะ6,000นั่นแหละ
6,700
6,700
6,700
สภาพ 90%
ใช่90%เลยนะ
เขารักษาดีมาก
ใช่ใช่
ตัวนี้มา30 ปี
30 ปี
20 กว่าปี
นี่ดูไม้หนาขนาดนี้วันนี้เราไม่มีไม้บรรทัดมาวัดนะครับวันนี้ออกภาคสนาม ก็ประมาณผมว่าประมาณ20 มิลได้แหละ
ครับผม
นะโอเคนะ ก็เราก็จบไปแบบสวยๆแบบนี้
แบบนี้โอเคถ้าสนใจยังไงก็
นะฮะ ก็มา
มาได้มาดูได้โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผมโอเคครับ